สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาทำผัดกะเพราปลาหมึกกันนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึก แบบยั่วๆ เอามาให้ดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าขั้นตอนแรกพี่น้องก็ฮู้กันดีเนาะ มีใบกะเพราแล้วก็มีหอม แล้วก็ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ยั่วมาก ความแซ่บ ความหวาน แล้วก็ความสดของปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ โตใหญ่ๆ เอามาให้เบิ่งขั้นตอนสุดท้าย นี่คือผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ครัวเรืองแสนวันนี้ขอเสนออาหารทะเล แต่ละมื้อเฮ็ดแต่ป่นแต่แจ่ว พี่น้องหน้ายูทูบก็สิว่า เอ้า อีอันนี้คือเฮ็ดตั้งแต่ป่นแต่แจ่วแท้นอ ก็สิว่า มันกินอาหารทะเลบ่เป็นบ่ ก็สิว่า เป็นคือกันค่ะ อาหารทะเลก็คือทอดปลาหมึกแห้ง มื้อนี้เฮาก็ทอด เฮาก็บ่ได้มีทอดปลาหมึกแห้งดอกเนาะ เพราะว่าคันกินดูๆ หลายๆ มันก็ปวดกรามเด้เนาะพี่น้อง ก็เลยมาผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกยั่วๆ เบิ่งพี่น้อง ความปลาหมึกมันใหญ่มันสด พุ้นน่ะ ตอนคุลูคิลี ว้าย พี่น้องทางบ้านเห็นก็สิน้ำลายย้อยยวกๆ นำอยู่เด้เนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องอยาก ผู้มาใช้แรงการแรงงาน ผู้มาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะเนาะ พี่น้องผู้เป็นแม่บ้านทหารบกก็เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ปลาหมึก โดนๆ กินเทื่อดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินดูๆ ก็บ่ได้ดอกค่ะ ย้านน้ำหนักขึ้น กะเพราปลาหมึกเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เห็นบ่ หนวดเป็นหนวดเลยนะคะ ผัดอยู่ที่นี่หอมถึงบ้านท่านผู้ชม คลิปผัดกะเพราปลาหมึก ฝากไว้กับพี่กับน้องนะคะ เมนูวันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกยั่วๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สุดท้ายก็อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝากด้วยนะจ๊ะ กะเพราปลาหมึกยั่วมากเลย สบายดีจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สิเอามายั่วน้ำลายใหม่ สวัสดีจ้า